สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาสาธิตวิธีการใช้งานนะครับเจ้าตัวนี้นะ กระปุก ไล่ลมเบรกนะหรือว่าเอาไว้ดูดน้ำมันเบรกนะครับผมนะครับอันนี้อันนี้จะเป็นเซตของรถยนต์นะครับผมนี่นะนะครับ ก็จะเป็นคู่มาแบบนี้นะครับจะมีกระปุกเติมอันนึงนะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นกระปุกที่เอาไว้ดูดอันนึงนะครับผมนะครับเออจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เจ้าชุดนี้นะมันจะมีอยู่สองแบบนะครับมันจะมีแบบนี้อ่ะแบบนี้นะครับอีกแบบนึงนะอันนี้คือแบบที่มันเป็นตัวดูดอย่างเดียวนะครับไม่มีกระปุกเติมนะครับอันนี้ผมซื้อมาร้อยกว่าบาทเองนะรู้สึกจะร้อยยี่สิบนะชุดเนี้ยนะครับ นะครับส่วนตัวเนี้ยนะครับผมซื้อมาสองร้อย เอ่อเจ็ดสิบประมาณนี้นะไม่เกินนี้นะครับผมในแอปมีเยอะแยะไปหาซื้อกันกันเอาได้เลยนะนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาให้ดูกันนะครับว่ามันใช้งานยังไงนะครับผมนะครับทำงานง่ายมากเลยนะครับถ้าเราไล่น้ำมันเบรกแล้วเรามีกระปุกอันนี้อยู่นะนะครับภายในชุดเนี่ยเขาจะมีแบบนี้มาเลยนะเป็นกระปุก สำหรับรถยนต์นะบอกก่อนนะครับจะมีกระปุกเติมนะครับแล้วก็มีกระปุกแวคคัมนะนะครับแล้วก็จะมีตัววาล์วที่เอาไว้เปิดปิดนะครับน้ำมันเบรกนะที่เราตอนเราเติมนะครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์เสริมเป็นตัวนี้ ตัวนี้นะครับตัวนี้จะมี เอ่อมันจะเป็นตัวประคองขวด กระปุกเติมอันนี้นะครับเวลาเราใส่เข้าไปนะครับเราเอาตัวเนี้ยนะครับใส่เข้าไปที่กระปุกน้ำมันเบรกเรานะนะครับแล้วเราก็หมุนเกลียวเข้าไปนะนะครับแล้วก็เอากระปุกเนี่ยไปตั้งไว้บนกระปุกน้ำมันเบรกเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับตอนที่ผม สาธิตนะครับผมนะครับว่ามันใช้งานยังไงเนาะนะครับก็มีประมาณนี้นะอุปกรณ์แล้วก็จะมีชุดเนี่ยครับ ชุดพวกเอ่อข้อต่อ copper ลมนะแถมมาให้หนึ่งชุดนะแล้วก็จะเป็นพวกเอ่อสายยางข้อต่อยางแล้วก็เป็นจุกที่เอาไว้เอ่อเสียบกับในส่วนของเอ่อจุกลมไล่เบรกนะครับนี่นะตัวนี้นะครับ ครับอันดับแรกเลยนะครับผมก่อนที่เราจะทำการเริ่มเปลี่ยนน้ำมันเบรกนะครับให้เรามาสังเกตที่ตัวของน้ำมันระดับน้ำมันเบรกเดิมก่อนนะครับเนี่ยว่ามันอยู่ระดับไหนนะครับอันนี้ของผมก็คือผมอยู่ระดับเกือบเต็มนะขีดประมาณขีดล่างของแม็กอันนี้นะครับเนื่องจากว่าผมเพิ่งเปลี่ยนผ้าเบรกมานะครับผมนะครับถ้าพี่ๆท่านไหนเนี่ยที่ใช้รถไปแล้วผ้าเบรกมันสึกไปเยอะนะนั้นน้ำมันเบรกตัวนี้มันก็จะยุบลงไปตามนะครับผมนะครับเวลาเราเติมเนี่ยนะครับเนื่องจากน้ำมันเบรกเนี่ยมันเป็นระบบปิดนะครับเราต้องเติมไปเท่าเดิมนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาที่เราเกิดไปเปลี่ยนผ้าเบรกเนี่ยครับแล้วเวลาที่ เขาดันลูกสูบเข้ามาในปั๊มเนี่ยน้ำมันมันก็จะเข้ามาที่ตัวกระปุกเหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยปริมาณน้ำมันมันก็จะเท่าเดิมนะครับผมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะ mark ไว้นะอย่างอันนี้คือผม ระดับอยู่ประมาณใต้ขีดคำว่า max อันนี้นะผมก็จะติดเทปไว้นะครับเดี๋ยวผมขยับรถให้ดูจะเห็นว่าน้ำมันเบรกมันขยับเห็นไหมฮะนะครับทีนี้ผมก็จะติดไว้ตรงนี้นะว่าน้ำมันเบรกเดิมผมอยู่ระดับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับนี่นะประมาณนี้ นะครับเวลาผมเติมกลับผมก็จะเติมให้อยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ยประมาณระดับเดิมนะหรือว่าพี่ๆท่านไหนใช้ปากกาขีดก็ได้นะนะครับแต่นี่ผมใช้เทปติดนะครับจะได้เวลาเสร็จก็ลอกออกไปเลยนะครับขั้นตอนต่อมาคือผมจะดูดน้ำมันเบรกนะครับออกให้หมดเลยนะนะครับแล้วเดี๋ยวเติมของใหม่เข้าไปนะครับเพื่อเตรียม เตรียมทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเก่าออกจากในตัวของสายสายสายเบรกนะแต่ละล้อนะครับผมนะครับโอเคก็เดี๋ยวผมใช้เครื่องมือเป็นตัวดูดนะเป็นแวคคัมนะครับมาดูดน้ำมันออกนะครับผม ครับจากนั้นนะครับให้เราเปิดฝาของน้ำมันออกมานะนะครับแล้วก็เอาเอ่อตัวกรองออกนะครับมันจะมีตัวกรองอยู่ข้างในนะให้เราเอาไขควงเล็กๆนะงัดขึ้นมาแล้วค่อยดึงออกมานะครับผม ครับจากนั้นนะครับให้เราเอาเจ้าตัวปลายสายนี้นะครับที่เราถอดจุ๊บไล่ลมออกนะครับนะครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะนะครับต่อเครื่องแวคคัมให้เรียบร้อยใส่ท่อลมให้เรียบร้อยนะครับผมนะครับแล้วก็จากนั้นนะเราก็จะทำการจุ่มสายเนี่ยเข้าไปเพื่อจะทำการดูดน้ำมันเก่าออกมานะครับแค่นี้เองครับนี่นะแบบนี้ พอเรากดดูดปุ๊บน้ำมันมันก็จะไหลเข้าไปในสายนะครับ กดโดยการกดไกตรงนี้นะ เห็นไหมครับว่าน้ำมันมัน มาแล้วนะครับผม ครับตอนนี้เราก็ดูดน้ำมันออกมาจากในกระปุกเบรกอยู่ในกระป๋องเก็บแล้วนะครับผมนะครับเดี๋ยวจากนั้นเนี่ยเราจะทำการเติมน้ำมันใหม่เข้าไปนะครับผม ครับหลังจากที่เราดูดน้ำมันเบรกออกมาจากกระปุกน้ำมันเบรกนะครับแล้วนะครับขั้นตอนแรกนะจากนั้นนะครับให้เรานะครับทำการ เทน้ำมันเบรกใหม่ลงเข้าไปในกระปุกเติมอันนี้นะครับผมนะครับกระปุกตัวนี้นะที่เอาไว้คอยเติมน้ำมันเบรกนะครับผมนะครับก็เปิดฝาขึ้นมานะครับครับแล้วก็เทน้ำมันเบรกนะครับลงไปในกระป๋องได้เลยนะครับก่อนใส่ก็ดูว่ามันมีฝุ่นมีอะไรหรือเปล่านะครับผมนะครับแล้วค่อยเทลงไปนะนะครับมันจะได้ไม่มีตะกันนะครับผม นะครับอันนี้คือกระป๋องนี้มันยังไม่เคยถูกใช้นะก็ยังไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรนะครับก็เทเข้าไปได้เลยครับ อ่ะผมจะเทไปเท่านี้ก่อนนะครับ อันนี้คือยังไม่หมดนะประมาณ ครึ่งกระป๋องได้นะครับผมนะครับ แล้วก็ใช้จุกอันนี้นะจุกอันนี้นะครับเราไปวัดกับที่ตัวฝาของ เอ่อกระปุกน้ำมันเบรกก่อนนะครับว่ามันใช้ไซส์ไหนนะเอาให้พอดีนะครับผมนะครับ แล้วก็ สวมเข้าไปได้นะครับ กับตัว ฝา ที่มีวาล์วอยู่นะครับผม ครับพอหมุนเสร็จแล้วนะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับผมนะครับให้เราปิดวาล์วให้เรียบร้อยนะครับ ปิดวาล์วนะครับก็คือ ทางนี้เนาะปิดมาทางนี้นะครับ ปิดมาทางนี้เนาะนะครับแล้วก็ปิดฝานะครับผม นะครับ นะครับทีนี้เราคว่ำเนี่ยมันก็น้ำมันเบรกมันก็จะไม่ไหลออกมานะครับผมเพราะมันมีวาล์วอยู่นะนะครับจากนั้นเดี๋ยวเราเอาไปเติมเอาไปเสียบคาไว้ที่ในส่วนของตัวรถนะครับผม ครับหลังจากที่เราเติมน้ำมันเข้าไปในกระบอกอันนี้เสร็จแล้วนะครับก็ให้เราใส่เจ้าตัวนี้เข้าไปด้วยนะนะครับแล้วก็คว่ำไปแบบนี้นะครับตอนนี้มันยังน้ำมันเบรกยังไม่ได้ไหลลงไปนะนะครับแล้วก็เราก็ทำการเปิดวาล์วตรงนี้นะพอเราเปิดวาล์วปุ๊บเนี่ยน้ำมันเบรกก็จะไหลเข้าไปนะ นะครับ น้ำมันเบรกจะค่อยๆไหลเข้าไปในกระป๋องตรงนี้นะครับผมนะครับ เราก็เติมให้มันเต็มเลยนะครับ เต็มขึ้นมาเลยนะ ครับแล้วก็ปิดนะครับปิดแค่นี้ก่อนนะแล้วก็ เอ่อเดี๋ยวเราปิดฝาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการไล่น้ำมันเบรกจากข้างล่างนะเดี๋ยวจะมาเปิดฝาอีกทีนะครับผม จุกลมจุกยางตรงนี้ออกนะครับผมนะครับ ปลดออกมานะครับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เอาประแจนะ เข้าไป เสียบไว้นะครับ คาแบบนี้ไว้นะครับ นะครับ แล้วก็เอาจุกตัวนี้นะไปใส่ไว้นะครับ เอาจุกไป ใส่ไว้ที่จุกไล่ลมของเบรกนะนะครับ เหมือนเดิมนะ แล้วเราก็ปลดวาล์วได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็ทำการเปิดวาล์วได้เลยนะครับ เปิดวาล์วได้เลยนะครับ เปิดนะ นี่ เปิดแบบนี้นะครับ เปิดไปสักหนึ่งส่วนสี่นะครับ นิดนึงนะ หนึ่งส่วนสี่ก็พอนะครับ แล้วก็ดูดได้เลยนะครับ กดตัวกระป๋องแวคคัมได้เลยนะครับ ครับตอนนี้น้ำมันนะครับ ก็เอ่อใส่แล้วแล้วก็ไม่มีฟองอากาศแล้วนะครับ นี่นะ ตามนี้เลยนะนะครับ จากนั้นก็ให้เราล็อกนะครับ ล็อกตัวจุบไล่ลมนะครับ แล้วก็ถอดออกได้เลยนะครับ แต่ก่อนถอดเราก็บีบเหมือนเดิมนะ บีบถังแวคคัมนะ นะครับ แล้วก็ค่อยๆกดนะครับ น้ำมันมันจะได้ไม่ไหลนะครับผมนี่นะ นะครับ ค่อยๆกดขึ้นมานะ วาล์วนะครับ นะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ แล้วก็ปิดจุกพลาสติก จุกยาง ปิด หัวไล่ลมเข้าไปเหมือนเดิมนะนะครับ ครับ ก็อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันใช้งานไม่ยุ่งยากนะ แล้วก็เออสะดวกนะครับ มันทำงานคนเดียวได้นะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย มันสามารถที่จะแบบ เขาเรียกไงดีอะไม่ต้องไปหาคนมาช่วยเหยียบนะ เราก็ใช้แวคคัมดูดเอาเลยนะครับ พออากาศไม่มีเราก็ปิดระบบนะครับ ก็ใช้งานได้เลยครับ ใช้ควบคู่กับเจ้าตัวนี้นะนะครับ ตัวที่เติมอัตโนมัติตัวนี้นะครับผมนะครับ ก็ประมาณนี้เลยสำหรับเครื่องมือที่ใช้ในการเปลี่ยนน้ำมันเบรก นะครับผมนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ ยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว